นี่อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยฮะ ขึ้นมาอยู่บนรถแม่กันหมดเลย ลักกี้ด้วยเหรอ ลักกี้ด้วย หืม ลักกี้เป็นเด็กแสบแล้วเหรอ เอาแองจี้หาวอีก พี่ส้มเสริมหล่อ พี่มันนี่เป็นไงลูก โอ้นอนชะงาผ่าเผยเลย จุ้งชะแองจี้ยุ่งชะ ยุ่งชะ สนุกสนานกันเลย สนุกสนานกันเลย มืดแล้วดึกแล้วถึงเวลานอนก็หลับกันหมดเลย Good night ฝันดีทุกคนนะครับ
Loving you.